ENZ จัดงานการศึกษานิวซีแลนด์ 2022 พร้อมรับสิทธิ์ทุนการศึกษา หน่วยงานการศึกษานิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand ENZ สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำของนิวซีแลนด์ จัดงานการศึกษานิวซีแลนด์ 2022 หรือ New Zealand Education Fair 2022 งานการศึกษาที่รวบรวมสถาบันการศึกษานิวซีแลนด์ พร้อมรับสิทธิทุนการศึกษาจากหลากหลายสถาบัน และลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับนิวซีแลนด์ฟรี จากสายการบิน Air New Zealand โดยได้รับความสนใจจากน้องๆ นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองเข้าร่วมงาน และขอรับคำปรึกษารายละเอียดหลักสูตรและโปรแกรมการศึกษาต่างๆ ที่เหมาะสมกับตนเอง จากตัวแทนสถาบันการศึกษาชั้นนำจากประเทศนิวซีแลนด์เกือบ 50 สถาบัน ทั้งโรงเรียนมัธยม มหาวิทยาลัย ครบทั้ง 8 แห่งของนิวซีแลนด์สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการศึกษานิวซีแลนด์ สามารถดูได้นะคะที่เว็บไซต์ www.studyinnewzealand.govt.nz
This is the first time we've been here since 2019, and we're really looking forward to seeing Thai students again coming back into the New Zealand market. We don't have a number of Thai students in mind as a target, but we are getting good feedback from parents and students about the opportunities in New Zealand, and we are expecting a large number of students to take up study in New Zealand next year.
ก็เราไม่ได้มีโอกาสจัดงานในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 เพราะว่าสถานการณ์ของโควิดนะคะ ท่านก็คาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะมีนักเรียนนะคะในการที่จะกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์ได้มากขึ้นนะคะ
They enjoy that, well, their parents enjoy the fact that New Zealand is a peaceful, quiet and safe study environment. The students enjoy the fact that the New Zealand education system gives them an opportunity to be individuals, show their creativity and learn in different ways to the ways that they are used to in Thailand.
ก็ประเทศนิวซีแลนด์นะคะในระบบการศึกษานะคะก็มีเป็นระบบการศึกษาที่ปลอดภัยนะคะที่ผู้ปกครองสามารถที่จะมั่นใจในการดูแลบุตรหลานได้นะคะแล้วก็ระบบการศึกษาของเราก็สอนนักเรียนในเรื่องของการที่จะให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดวิเคราะห์แล้วก็กล้าในการที่จะทำสิ่งที่แตกต่างด้วยค่ะ
First, I'd like to say we care for your children. We take our responsibilities for your children very seriously. They are our responsibility when they are in New Zealand. In terms of the study that we are seeing and trends we are seeing, we see children and parents looking for to increase their English capability, and study in New Zealand is excellent for that. We are seeing an increasing interest in creative studies, in artificial intelligence, in health science and digital technologies.
ค่ะก็อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะมั่นใจในการดูแลบุตรหลานนะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเรานะคะในการดูแลบุตรหลานของท่านในการที่จะไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ในส่วนของแนวโน้มของนักเรียนนะคะที่สนใจไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะก็มีในเรื่องของการที่เรียนทางด้านของ Creative Design นะคะเรื่องของ Artificial Intelligence นะคะในตรงนี้ที่เราเห็นนักเรียนในการที่สนใจที่จะไปเรียนที่นิวซีแลนด์มากขึ้นค่ะ
สำหรับพี่ขวัญพี่ขวัญได้ตัดสินใจไปแล้วว่า New Zealand is my best choice <laughs> for สำหรับลูกชายของพี่ขวัญนะคะ แต่ทีนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน อันนี้พี่ขวัญเข้าใจดีว่าลูกของเราแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกัน มีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน มีความสนใจหรือมี เป้าหมายในชีวิตที่ต่างๆกันนะคะ แล้วก็หลายๆ โรงเรียนในโลกนี้ก็มีความน่าสนใจ เพียงแต่ว่าพี่ขวัญมีความรู้สึกว่าลองศึกษาแนวคิดระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์ดู เพราะพี่ขวัญว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การพัฒนาเด็กในปัจจุบันมาก คือจริงๆ ถ้าเกิดไป search ดูเนี่ยนะคะ ตอนที่พี่เริ่มคิดถึงนิวซีแลนด์นี่ขอย้อนไปนิดนึง สมมุติถ้าเรา search ว่า สถานที่ที่ ประเทศที่ดีที่สุดในเรื่องของการศึกษาก็จะติดนิวซีแลนด์ ถ้าเรา search เรื่องประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกก็จะมีชื่อนิวซีแลนด์ ถ้าเรา search คำว่าประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ก็จะมีชื่อเรื่องนิวซีแลนด์ คือ search อะไรก็ตามที่คำว่าลงท้ายว่า the best in the world เนี่ย มันจะมีชื่อนิวซีแลนด์อยู่ในประเภทต่างๆ ซึ่งสิ่งหนึ่งซึ่งอันนี้จริงๆ เป็นสิ่งที่ทำให้พี่มีความรู้สึกว่า เรามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในประเทศนิวซีแลนด์ และตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยพี่ขวัญเจอหลังจากที่โอเคนิวซีแลนด์มีเรื่องระบบการศึกษาระบบนู่นนู่นนี่นี่นี่ที่ดีติดระดับโลก มันมีอันนึงที่เรียกได้ว่าได้ที่หนึ่งในโลกเลย คือเป็นที่หนึ่งในโลกด้านการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็ก เพื่อที่จะเข้าสู่โลกในอนาคต ซึ่งพี่อันเนี้ยพี่ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยเลย เมื่อเราได้สัมผัสจริงๆ ระบบการศึกษาของเขาเนี่ยอย่างกับลูกพี่เนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เขาต้องการเองได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยระบบการศึกษาของเขาเนี่ยมันทำให้เด็กต้องพัฒนาตัวเอง มีความรับผิดชอบ และสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในอนาคต ที่ อนาคตสิ่งที่สำคัญคือ เด็กทุกคนต้องมีความสามารถในการที่จะพัฒนาตัวเอง มีความสามารถที่จะเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยพี่ขวัญคิดว่านิวซีแลนด์มีจุดเด่นมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยค่ะ